สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยนะคะ วันนี้แม่พาทุกคนมาแซ่บแถวแถว เย้ย อันนี้มองไดคะ อยู่สายยโสหรือว่าอำนาจ
ยโสจ้ะ
อำเภออย่างคะ
คำเขื่อนแก้วจ้ะ
เกี้ยว
คำเขื่อนแก้ว
กำเนิดแก้ว
ค่ำเขื่อนแก้ว
ฮะ
ค่ำเขื่อนแก้ว
คำเขื่อนแก้ว โอเคค่ะเขาอยู่ แก้วนะคะ จังหวัดยโสธรนะคะ วันนี้แม่วดีแซ่บนัวทั่วไทยมาแซ่บ กันว่ากำลังจะเข้าไปค้อวังนะคะ แล้วก็หิวนะคะ และอาหารที่เราต้องรับประทานนะคะ ก็คือสิ่งนี้เลยนะคะโหไม่ไลฟ์ไม่บอกไม่เป่าประกาศไม่ได้เลยนะคะ คือ ประทับใจแม่มากทุกคนดูนะคะ <laughs> เป็นไง มันประทับใจที่สุดนะคะ คือไม่แน่ใจว่าคืออันนี้คือตำมะละกอหรือตำพริกนะคะ <laughs> แต่ว่ามันก็แสบนัวด้วยค่ะพี่น้องนะคะ อันประกอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตำแถวแถวบ้านเรานะคะ บ้านเราบ้านเอาแม่อยู่ไหน บ้านเอาแม่อยู่ทุกที่ค่ะ บ้านแม่วดีอยู่ทุกที่นะคะ นี่คือความสวยงามและเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ของ สาวยโสที่เขาตำส้มตำแบบนี้นะคะ ทุกคนแค่เห็นเส้นมะละกอนะคะเห็นไหมคะ แตกต่างกับบ้านเรานะคะ แล้วก็ยังมีอะไรคะมี ผักชีใบเลื่อยนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ บ้านเอ้ยเอิญจังไดนี่พักอันนี้
หอมเปย์จ้ะ
โอเคหอมเป๋ <laughs> ลืมข่าวนะคะไปอยู่กรุงเทพโดน ลืมข่าวนะคะ อันนี้เขาเอิญหอมเปพี่น้องนะคะหอมเปนะคะ สมัยเด็กๆ เรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าผักชีมีหลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวนะ ผักชีนะมีผักชีลาวนะ ผักชีลาวที่มันเป็นเส้นๆๆนะกินกับขนมจีนแล้วก็ใส่อ่อมนะคะแซ่บๆนะคะ แล้วก็ผักชีไทยนะคะ ก็คือผักชีอะไรคะผักชีที่ใช้โรยหน้านะคะ เหมือนใครบางคนที่เป็นผักชีโรย นะ <laughs> ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ฉันนะคะบางทีฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็คือ หอมเปนะคะหอมเปนะคะ หอมเปพูดตามแม่สิคะหอมเปนะคะ แปลว่า ผักฝรั่งนะคะเป็นผักชีฝรั่งนะคะหอมมากนะคะ ทีนี้ นี่เลยนะคะ มีมะนาวบีบใส่ไม่พอนะคะมาเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ นี่คือเครื่องเคียงสำหรับคนแบบ เปรี้ยวๆอย่างเราเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะยิ่งต้องกินมะนาวและเปลือกมะนาวนะเพราะคุณสมบัติของมะนาวและเปลือกมะนาวนี่วิตามิน ฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราแม่ทำไมพูดอย่างนั้น ก็ดูส้มตำแม่สิคะมีทั้งปูแล้วก็มีทั้งปลาร้าไม่ต้องห่วงนะคะ กินกันไปเลยนะคะ และปูนะคะก็เป็นปูนาขาเกนะคะ จืดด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 ืด <laughs> นี่คือปูนาขาเกค่ะนะคะปูนาขาเกที่ใส่มาแต่ว่าแม่ไม่กินนะคะ แม่ไม่กินนะคะปลาร้าแม่กินปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแม่กินแต่แม่ไม่ฉีกนะคะ แม่ไม่ฉีกถ้ามีคนฉีกให้ก็กินอยู่ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอแม่แซบก่อนละกันนะคะ แต่ว่าอยากจะแซบให้ทุกคนเห็นนะคะ คือว่าตอนที่แม่ขายกมานะคะ ก่อนน้ำไหลแตกแล้วพี่น้องคะตอนนี้นะคะอยากสิอันทดสอบเจ้าของนะคะว่า พริกขนาดนี้นะมันจะเผ็ดขนาดไหนอะกล้ามากล้ามานะคะกล้ามาไม่กล้าค่ะ <laughs> ไม่เอานะคะ แบบนี้ไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางนะคะ เอาเป็นว่าเราเอาเขี่ยเขี่ยพริกออกนะคะ แล้วเราก็ริมชิมรสนะ แต่ว่าก็อยากอยู่นะอ่ะมาจัดหน่อยแล้วกัน น้ำลายมันอยู่ข้างแก้ม เอาเป็นว่าเป็นเปลือกมะนาวแล้วกันนะคะ เพราะว่าแม่เปรี้ยวนะคะอ่ะทุกคนมากินกันนะคะ มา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  นี่เลยนะคะ นี่นะนี่นะ แล้วก็อ้าม <coughs> หอมมาก ดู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  นี่นะคะตำมะละกอ หรือตำพริกก็ไม่รู้ แต่อร่อยมาก เอาเป็นว่าชอบนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยค่ะ มื้อต่อไปจะไปแซ่บกันที่ไหนติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เปลือกมะนาวมีวิตามินซีสูงมะนาวก็ด้วยเหมือนกันนะคะ กินเข้าไปแบบนี้ช่วยเราได้ค่ะ แม่มะลิแซ่บนัวทั่วไทยใช้เอสนะคะจากไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ